ลาวิล
Fuel my fury! Up and up!
สวย
Away, away!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ประมาณนี้น่าจะโอเคกว่าเนาะ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Stunning!
เอาดิเอาดิคอยป่วนคอยป่วนคอยป่วน
Ultimate!
Slayer has been defeated.
You have defeated an enemy.
Up and up!
รวมตัว
ด้วยกันก่อน
สวยบายบาย
Onslaught.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
<laughs> รับป่วนอย่างดี ไวโอเราป่วนไวโอมา2รอบแล้ว <laughs> ไม่น่าโดน ก็ใช่ก็ไม่โดนจริงๆอ่ะ
Cut, cut, cut! Stab,
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ใครโลมเนี่ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่มีโลมเพราะแย่งกันแย่ง
กำลังถูกส่งออกไป
carry กันขอบคุณครับ
Your team has destroyed a tower.
แล้วไวโอแจกซะด้วย <laughs>
กำลังไปช่วย
4 นาที 4 นาที 20 วิได้อยู่
Fuel my fury!
An ally has been defeated.
KO!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แตกหนึ่งไปแล้ว <laughs>
Bloodbath. Shut down. Onslaught.
กลับบ้านเว้ย ดีกูด่าเอาดิ
Into the fray! บุกทะลวง
นี่จู่ๆมันก็มาด่าไอ้เหี้ย
Cut, cut, cut! Stab, stab, stab!
เอาดิ
Bloodbath. Double kill.
แม่งกูไม่อยากอยู่กับมันอ่ะเสร็จ เหี้ยมึงมาด่ากู เนี่ยดูดิ
Into the fray!
ไอ้เหี้ยจู่ๆมันก็มาด่าเฉยเลยเสร็จกูไม่ช่วยมันแหละ กูอยู่บ้านเหี้ยมึงไม่ดูกูเลยเหี้ย
An ally has been defeated.
ตอนแรกกูไม่อารมณ์ร้อนแล้วนะ แม่งเจอมัน เจอดูคำพูดมันดิเหี้ย กูไปป่วนมัน แม่งมาด่ากูอีกเสร็จ
Your team has
โอ้ยบ๊ายบาย
ขอโทษด้วย
ไอ้ลาวิวแม่งโง่ว่ะ กูกำลังป่วนอยู่ แล้วป่วนแบบช่วยทีมนะ แล้วลาวิวก็ด่าอ้าวนี่อะไรของมันวะ
ระวัง Dark Slayer ให้
เนี่ยคำพูดมันแม่งไม่อยากจะช่วยมันเลย
Nathaparen Iva Bani!
ฝากดูแลป้อมด้วย
นี่มันอ๋อลืมไปว่าอะไรมันไม่ได้ใช้บัฟนี่หว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ช่างแม่ง
Away, away! My blood rage is over 9,000!
ไปด่ามันให้ยับเลย
กำลังไป
สวย
สุดยอด
สวย
Dragon has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
You have defeated an enemy.
อย่างไรก็ได้ไวโอมาตัวหนึ่งแล้ววะ
ถอยก่อน
An enemy has been defeated.
Light the way for me. skill ultimate ยังไม่พร้อม
Crush you!
ปล่อยมันอ่ะเฮียกูไม่ช่วยมันหรอก มันทำอะไรก็ ทำเลยกูไม่ช่วยแล้ว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
Fuel my fury!
Nice assisting.
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากช่วย มัน
There shall be no darkness in this world.
รวมตัว
ช่วยหน่อย
Away, away! ลุยแล้วนะ Up and up!
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
ไม่ได้ว่ะถอยเถอะ
ถอย
An enemy has been defeated.
ออกดิ
Double kill.
บ๊ายบาย
Triple
ดี
ลำไม่
kill.
มาก
สบายไปเลย
Away, away!
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
Shut down. Your team has destroyed a tower.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปดีกว่า แต่เราเรียกลำดีเราเรียกลำดีอยู่นะ เราเรียกลำดี มาก
Your team has destroyed a tower.
สวย
แต่ละวิวแม่งเฮียไม่อยากจะชุบคุยกับมันเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออดูเราเรียกดิ โอ้ก็
An ally has been defeated.
ว่าอยู่ทำไมเรา เรียกลำดี โอเคอยู่นะ เ
ใจเย็นๆ
Your
รา
เรา
tower has
สตัน
ชนะได้นะ
been destroyed.
ล้อเลี้ยวคอย แบบตอดๆหน่อย
My blood rage is over 9,000!
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
มันแรงยังวะ
An enemy has been defeated.
ไปกดกันเวทนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไป ชุบเกิด
โจมตี Abyssal Dragon
Cut, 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 stab, stab, stab.
An ally has been defeated.
เนี่ยไปแจกทำไมวะไม่เข้าใจ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากช่วยมันหรอก
Always forward.
โหดเกิน
Dragon has been defeated.
ตอนนี้นะก็ได้ฟื้นฟูกันเวทมาแล้ว ถึงกันเวทไม่ได้มากก็เถอะ
Fuel my fury!
โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะจริงๆเยอะมากเลย
Always forward, never back.
เดี๋ยว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
สวย
ขอโทษด้วย
สวย
Shut down. An enemy has been defeated.
Into the fray!
ทำอะไรไม่ได้เว้ย เป็นแท้ง
Your team has destroyed a tower.
ที่โคตรจะ โอ้เราเลือดลำดีมาก
An enemy has been defeated. Ace.
เฮ้ยกูตีไม่ได้อีก
Your team has destroyed a tower.
โอเคตีตี ตีโอเคเรียบร้อยจบ <laughs> เราเลือดลำดีมากลำดีจริงๆแต่ อีลาวิวแม่งอะไรของมันวะกูก็คือกูกลับบ้านแล้วมันด่า รู้อะรู้เลยอารมณ์มันอะอารมณ์มันโกรธอะ อะไรของมัน คืออารมณ์โกรธแบบ เออทำไมมึงไม่ช่วย เอ้าไอ้เหี้ยกูกลับบ้าน โอ้ย บ้า